รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของดีเมืองไทยนะครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยเลยนะฮะทุกๆวันพุธเวลาดีๆแบบนี้เที่ยง ยี่สิบ นาทีโดยประมาณทางททบห้าและผมเข้ม มณฑลดำเนินรายการเป็นประจำเช่นเคยครับ ส่วนช่วงนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลวงพ่อพระพุทธโสธรพระพุทธรูปปางสมาธิคู่บ้านคู่เมืองของเมืองแปดริ้ว จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเอง ไปดูความศักดิ์สิทธิ์และก็ความเลื่อมใสศรัทธาของประชาชนที่มีต่อท่านมากน้อยเพียงไหนได้ในช่วงนี้เลยครับ
หลวงพ่อพระพุทธโสธรกล่าวกันว่ามีพระพุทธรูปสามพี่น้องแสดงอภินิหารลอยน้ำมาจากทางเหนือแยกขึ้นฝั่งที่วัดบ้านแหลมที่วัดบางพลีใหญ่และหน้าวัดโสธรวรารามได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐานไว้ที่หน้าพระประธานในพระอุโบสถเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม คือพระพุทธโสธรหรือเรียกโดยสามัญว่าหลวงพ่อโสธรเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิพอกปูนปิดทองพระพุทธลักษณะแบบล้านช้างสกุลช่างหลวงพระบางแม้มองไม่เห็นว่าภายในปูนที่พอกอยู่นั้นเป็นวัสดุใดหลวงพ่อพระพุทธโสธรก็เป็นที่เคารพบูชาสูงสุดของชาวแปดริ้วและชาวไทยทั้งประเทศเพราะเชื่อด้วยความศักดิ์สิทธิ์อภินิหารของหลวงพ่อนั่นเอง
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก สวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราช ณ วัดสมานรัตนาราม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ อาหารการกินวันนี้นะครับผมยังพาคุณผู้ชมไปบุกกันที่ร้านอาหารแพแม่น้ำนะครับริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเมนูเด็ดวันนี้นะครับจะพาไปพบกับแกงส้มชะอมไข่ใส่กุ้งด้วยนะเออเมนูนี้อาจจะเป็นเมนูที่พื้นๆแต่ว่าใครทำอร่อยเนี่ยก็จะน่ารับประทานมากทีเดียวเชียวตอนนี้เหมือนเดิมเช่นเคยทุกๆสัปดาห์เราก็จะพาคุณผู้ชมมาหาสรรหานะฮะอาหารอร่อยอร่อยรับประทานกันซึ่งวันนี้ก็ยังอยู่กันที่ไหนนะ
ค่ะ ค่ะ ร้านอาหารของวัดค่ะ ร้านแพแม่น้ำของวัดสมานรัตนารามค่ะ
เหนื่อยมาก็เลยอยากมาหาอะไรทานนะฮะที่นี่อร่อยอร่อยวันนี้มีเมนูที่เป็นน้ำน้ำ
นี่นี่วันนี้วันนี้วันนี้
ที่อยู่ด้านหน้าเรา
อยากอยากทานน้ำใช่ไหม อยู่ด้านหน้าเลย
ครับ
อันนี้คือแกงส้ม
นี่ นี่คือเมนูที่เรียกว่า
แกงส้มชะอม ชะอมกุ้ง
ชะอมกุ้งต้องชิมก่อนว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง
ได้
ขอหน่อย
ได้ค่ะ
สิ่งที่เป็นพระเอกก็คือตัวนี้ไข่ชะอมชะอมไข่
ชะอมไข่ ไข่ค่ะ
อืมอืมชะอมไข่ก็อร่อย
อร่อย
ที่ว่านี้ว่าทานอาหารที่นี่สดสะอาดอร่อยแล้วก็ได้บุญคืออย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ คือรายได้ทั้งหมดของเรานี้ได้นำไปสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลของวัดสมานรัตนารามค่ะ
ที่สำคัญเดือนหน้าใกล้จะลอยกระทงแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ขอแอบบอกก่อนเลยแล้วกันนะว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวงานลอยกระทงที่วัดสมานรัตนารามนะครับอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้คุณจะได้พบกับเจ้าของเพลงท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจลงจะพี่เต้นไม่หยุดเต้นไม่หยุดจะบ้าเหรอแทนที่จะช่วยร้องคุณจะได้พบกับหญิงลีสีจุมพ
ใช่ เอา ใช่ค่ะท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
ง ถูกต้อง เต้นไปนะเต้นไปเรื่อยๆนะคุณเต้นไปเรื่อยนะเดี๋ยวอาหารมาทานเอง
หัวใจ อ้า ทำไมเหรอโอ้ยหยุดไม่ได้แล้วทำไงดีอะ
เอาละ ก่อนอื่นเราขอทานอาหารที่อยู่บนหน้าเราขณะนี้กันก่อนดีกว่าปล่อยให้คุณปูเป้เขาเต้นไปผมมาทานแล้ว
หยุดไม่ได้แล้วช่วยด้วยหยุดไม่ได้
เรื่องของคุณเต้นไปไม่สนใจ
ทำไงอะ
เรื่องของคุณผมทานแล้วล่ะ
ถึงกาลเวลาจะพัดผ่าน อดีตให้เป็นปัจจุบันที่รุ่งเรือง แต่คุณผู้ชมที่เป็นญาติบุญ จะรู้ไหมว่ายังมีวัดเก่า ซึ่งไม่มีอุโบสถเป็นหลายสิบปี นามวัดถ้ำม่วง ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยมีพระอธิการธีรวิสิทธิ์ รักขิตสีโร เป็นเจ้าอาวาส สถานที่แห่งนี้ติดอ่างซับเหล็ก ทางไปมาสะดวก ปัจจุบันมีการวางศิลาฤกษ์อุโบสถไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็มีประเพณีทอดกฐิน เพื่อนำมาซึ่งการสร้างอุโบสถ โดยมีคุณนวรัตน์ ณัฐวรันธร และครอบครัวร่วมงานในครั้งนี้
ขอเจริญพร อาตมาพระอธิการธีรวิสิทธิ์ ลักขิตสีโล ปัจจุบันเป็นเจ้าวาดอยู่วัดท่าม่วง อยู่ตำบลโคกตูม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี วัดเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ ซึ่งมีอายุประมาณ หกสิบ ปีแล้ว เริ่มเป็นสำนักสงฆ์ตั้งแต่ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่ในปัจจุบันนี้รวม อายุวัดทั้งหมดแล้วก็ หกสิบ ปี คือเนื่องจากการสร้าง หรือดำริ ในการสร้างโบสถ์เนี่ย อาตมาก็ทำไปตามอัธยาศัยและตามที่ปัจจัยที่พอจะมี แต่ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะทำเฉลิมพระเกียรติในหลวงของเรา เพราะ อาตมาเป็นประชาชนของพระราชา ก็ได้อาศัยแผ่นดินของพระองค์ เพราะฉะนั้น เราควรสำเนียกหรือสำนึกบุญคุณแผ่นดินและบุญคุณของพระราชา และนำพา กุศลเนี่ยส่งให้ท่านให้มีสุขภาพพลานามัยที่ดีในวันที่ ห้า ธันวานี้ จะลงเสาเอกอุโบสถเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ มาร่วมกัน เยอะๆ ต้องการเยอะจริงๆ แต่ไม่ได้บอกแล้วว่าเท่าไหร่ แต่ ขอให้ มาร่วมกัน มาร่วมกันมากๆ ขอฝากไว้ตรงนี้
สอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดถ้ำม่วง ดอท คอม
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
สปีดมาสเตอร์ รับจำนำและซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า
อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงชมคอนเสิร์ตหญิงลีวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ณ วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
สำหรับช่วงนี้ยังเปิดโอกาสให้กับคุณผู้ชมนะครับที่คิดว่ามีเรื่องต่างๆที่น่าสนใจนะครับทั้งศิลปะวัฒนธรรมประเพณีแหล่งท่องเที่ยวต่างๆงานฝีมือรวมไปถึงอาหารการกินนะครับเขียนจดหมายมาบอกเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ไม่แน่นะครับเรื่องคุณอาจจะถูกหยิบยกมาออกอากาศก็เป็นได้ครับส่วนของดีเมืองไทยช่วงนี้ยังมีเรื่องที่น่าสนใจต้องติดตามได้ในของดีเมืองไทยช่วงนี้เลยครับ
ในช่วงเทศกาลออกพรรษานั้นจะมีงานบุญใหญ่ต่อเนื่องอีก นั่นคือ การทอดกฐิน ซึ่งเป็นงานบุญที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบัญญัติเป็นวินัยสงฆ์ให้ปฏิบัติ มีกำหนดตั้งแต่แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด จนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง หรือวันเพ็ญเดือนสิบสอง รวมระยะเวลาหนึ่งเดือน เราจะเรียกระยะเวลานี้ว่า กฐินกาล และเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ณ วัดบางนาในพระอารามหลวงเขตบางนา ก็ได้จัดให้มีงานทอดกฐินขึ้น เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันสำคัญของพระพุทธศาสนา สำหรับกิจกรรมนั้น ก็ดำเนินตั้งแต่ช่วงเช้า เก้านาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้นายเพี้ยน นางพินรุ่งเรือง และนายล้วน นางเจือ ขหัตถา โดยนายวิจารณ์ขหัตถานำผ้ากฐินพระราชทานมาถวายแด่พระสงฆ์ กฐินพระราชทานนี้ เป็นกฐินที่พระเจ้าแผ่นดิน พระราชทานผ้าของหลวง แก่ผู้กราบบังคมทูลขอเพื่อไปถวายยังวัดหลวง ปัจจุบันวัดหลวงมีจำนวนมาก จึงเปิดโอกาสให้คณะบุคคลหรือบุคลากรที่สมควรรับพระราชทานผ้ากฐินไปถวายได้ และผู้ที่ได้รับพระราชทานจะเพิ่มไทยธรรมเป็นส่วนตัว โดยเสด็จพระราชกุศลด้วยตามกำลังศรัทธาก็ได้ ผู้ที่ประสงค์จะรับพระราชทานผ้ากฐินไปถวายณวัดหลวงนั้น สามารถติดต่อไปยังกรมศาสนากระทรวงศึกษาธิการตามระเบียบ ซึ่งเท่ากับเป็นการจองกฐินไว้ก่อนนั่นเอง การทอดกฐินนั้นเป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์และอนุเคราะห์ภิกษุผู้ทรงคุณที่มีจีวรชำรุด ดังนั้นกฐินจึงจัดเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสังฆกรรมของพระสงฆ์โดยเฉพาะ สำหรับเราพุทธศาสนิกชนแล้ว การทอดกฐินเป็นประเพณีที่ชาวพุทธให้ความสำคัญอย่างมาก โดยถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ที่สุดงานหนึ่งในรอบปี และเราชาวพุทธทุกคนต้องช่วยกันสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีนี้ไว้ให้คงอยู่สืบไป
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
น้ำมันธรรมชาติสกัดเย็น สี่สหาย สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ ห้า ธันวามหาราช ณ วัดสมานรัตนาราม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
โรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ท้องทุ่งกว้างไกล ต้นตาลตั้งตระหง่าน ไม่มีใครคิดว่านอกจากลูกตาลและน้ำตาลสดที่มีประโยชน์ที่ได้จากต้นตาลแล้ว ลำต้นของต้นตาลยังถูกนำมาใช้สร้างอะไรหลายๆอย่าง และความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นคือเอาต้นตาลมาสร้างเป็นพระอุโบสถไม้ตาลทั้งหลัง ต้นตาลแต่ละต้นถูกลำเลียงมาเพื่อที่จะนำมาสร้างพระอุโบสถ
โบสถ์ไม้ตาลหลังนี้ เป็นโบสถ์ไม้ตาลหลังแรก ที่สร้างขึ้นมาในพระพุทธศาสนาเป็นโบสถ์หลังเดียวในโลก ที่อาตมาตั้งใจ ได้สร้างโบสถ์ นี้เพื่อเป็นพุทธบูชา และ ถวายให้แก่ ในหลวง ของเรา
ซึ่งแต่ละต้นนั้นจะเอาแต่เฉพาะแก่นของไม้ตาลเท่านั้น
โบสถ์หลังนี้ก็ ร่วมทั้งหมดหมื่นกว่าต้นการสร้างโบสถ์ไม้ตาลนั้นยากมาก นะต้องใช้ กำลังต้องใช้ วิริยะขันตินะถึงจะสร้างมาได้
โบสถ์ส่วนมากจะสร้างด้วยอิฐหินปูนทรายและก็ไม้สัก ไม่เคยเห็นที่ไหนที่คิดจะเอาไม้ตาลมาสร้าง อย่าลืมนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดที่จะไปร่วมสร้างบุญด้วยการสร้างระเบียงคดกับพระครูผาสุกวิหารการ ก็สามารถไปได้ที่วัดอ่างสุวรรณหรือวัดหนองหอยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สัปดาห์หน้ามาตามชมเรื่องราวของพระครูผาสุกวิหารการกันต่อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอขอบคุณโบสถ์ไม้ตาลทั้งหลัง กราบขอพรหลวงปู่ใส่ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า
สนับสนุนโดยบริษัททิพยประกันภัยห่วงใยทุกชีวิตในสังคม อิ่มอร่อยและได้บุญต้องที่ร้านอาหารแพแม่น้ำวัดสมานรัตนาราม ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงชมคอนเสิร์ตหญิงลีวันที่ หก พฤศจิกายนนี้ณวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา
วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์
ส่วนลอยกระทงปีนี้นะครับ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ถ้าคิดไม่ออกว่าจะไปเที่ยวลอยกระทงที่ไหน เชิญที่นี่เลยครับ วัดสมานรัตนาราม อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา และสำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับ พิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำ อย่าลืมนะครับ เมืองไทยมีของดี พบกันได้ที่นี่ของดีเมืองไทย วันนี้ผมเข้ม มณฑลพร้อมทีมงานลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ อากาศหนาวดูแลรักษาสุขภาพของคุณด้วย เดี๋ยวจะป่วยไปซะก่อน วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ก็ขอเจริญพรในท้ายสุดแห่งรายการนั้นจะขอฝากไว้ในพุทธศาสนสุภาษิตว่า สัจเจนาลิกวาทินัง พึงชนะ คนพูดปดด้วยความจริงในความข้อนี้นั้นมีความหมายว่าความจริงนั้นก็คือหลักความจริงที่ยังไงก็ไม่ตายก็คือยังเป็นความจริงวันยันค่ำส่วนคำพูดปดนั้นคนที่เขาใส่ร้ายพูดให้คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง นานไปนั้นก็จะปรากฏให้เห็นฉะนั้นหลักความเป็นจริงกับเรื่องของการพูดปดนั้นก็เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกันอยู่แล้วฉะนั้นถ้าเราเองนั้นอยากจะชนะบุคคลที่เขามักพูดใส่ร้ายป้ายสีเราเราก็พึงต้องมีความอดทนและอาศัยความจริงนั้นเป็นเครื่องยืนยันคือการกระทำของเราเป็นสำคัญฉะนั้นเมื่อนานไปนั้นผลการเวลานั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์แม้ในระยะเวลาแรกบุคคลที่เขาพูดปดนั้นอาจจะมีคนหลงเชื่อแต่พอระยะเวลาต่อไปนั้นไม่เป็นไปตามความเป็นจริงสิ่งที่เรานั้นรักษาความเป็นจริงนั้นก็จะปรากฏให้เขาเห็นว่า ผิดชอบชั่วดีเป็นอย่างไรฉะนั้นในความข้อนี้จึงมีความหมายอย่างที่ได้เจริญพรให้ฟังขอเจริญพร